ลุงน่ารักเต้นไหลๆกับแก๊งรุ่นน้อง โมเมนต์ชาวต้นรักของศรัณญ์จัดแกลเลอรี่ Happy Birthday ย้อนหลังให้ต้นอยู่ support กันตลอดไปนะ
ครับผม ไหนนะ อ๋อไม่ใช่อัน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 นี้ไม่ใช่
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ